แซ่บแล้วบัดนี้ มาจ้า ซุปมะเขือ ใส่เห็ด ดำขาเหลือง โอ้แซ่บๆนัวๆจ้ะกับสาวผู้ไทยเนาะ มาจ้ามากินน้ำกันกินน้ำกันกับไข่ต้มค่ะ กินกับไข่ต้ม เห็นไหมจ้ะ โอ้ผักก็มีแค่นี้จ้ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วค่ะผักปลาข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวด้วยค่ะอย่างนี้ติ่มอัญญาอยู่ไข่จ้าไข่ ไข่ สาวผู้ไทยเอ้ย ไข่ค่ะไข่ อันนี้ไข่มีไข่ อันนี้เอาไปก่อน ไม่รู้อะไร <laughs> เต็มค่ะปะ กินกันหิวเขาแล้ว สั่นงอกๆแงกๆแล้ว ข้าวเหนียวมันนี่ติดมือจ้ะ มันนี่ลูกข้าวเหนียวติดมือมึงเด้อซุปมะเขือ อืมเนี่ยแซ่บ อืม อร่อยผักแพรว นกโป๊ะ แถมก้อยอีแล้วเมนูนี่ ซุปมะเขือ สี่ลูก ซุปมะเขือสี่หน่วย ซุปมะเขือสี่หน่วยแพ็คหนึ่งขายที่นี่เขาเอามาขายที่ ที่นี่สี่ลูกแพ็คหนึ่ง สี่ลูกก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทไทยเลยจ้ะประมาณนี้แหละ เข้ามาขาย ประมาณนี้อือแซ่บ ใส่ตอนปลากระดีโอ้ยเบิ่งอ้างบัดนี้ วันนี้แดดจ้ะ เมื่อวานนี้ลบศูนย์วันนี้แดด กินแล้วก็ไปข้างนอกได้ อืม อันนี้ไข่ ไข่ต้ม อืม สุดแซ่บ อืม อร่อย ข้าวเหนียวจะเละนิดนึงวันเนี้ย ค่อยอุ่นข้าว ข้าวเย็น มันก็เลยเหนียว อืม อืม ซุปมะเขือ กินกับไข่ต้มมันก็เข้ากันสิคะ เห็ดนี่ก็อุ้ย เห็ดเมนูอันใดก็แซ่บแซ่บเห็ดดำขาเหลืองเนี่ย อืม อืม ยิ่งข้าว ข้าวคั่วเนาะ ข้าวคั่วข้าวเหนียวเอาไปคั่วแล้วมาโขลกเรียกข้าวคั่ว ยิ่งใส่ข้าวคั่วนะใหม่ๆตำสดๆอืมหอม อืม อืม <laughs> ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> มันติดมือจริงๆด้วยนะ ข้าวเหนียวติดมือ อืม กินแซ่บกินอร่อยอีหลี อืม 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 กินกับใบสะระแหน่ ใบมิ้นท์หรือว่าผักเถิม หลายหลายภาษา ภาษาผู้ไทย เดี๋ยวว่าเป็นภาษาผู้ไทยกัน ภาษาผู้ไทยวันละคำ ใบสะระแหน่บ้านสาวผู้ไทยหอพักเถิมจ้ะ ขอเว้า สลับเป็นภาษาผู้ไทยได้เด้อจ้ะ มีคนขอมาว่าคือมีเว้าภาษาผู้ไทยแน่ เดี๋ยวสิเว้า อืม เดี๋ยวจะทำคลิปทั้งคลิปสิเว้าเป็นภาษาผู้ไทยเลย <laughs> อืม ภาษาผู้ไทยมันเป็นภาษาท้องถิ่นอยู่บ้านเนาะ มันเป็นภาษาท้องถิ่นที่บ้านเกิดสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดนเองจ้ะ อืม พูดภาษากลางมันฟังง่ายไง อืม แซ่บ <laughs> กินหยังกะแซ่บสาวผู้ไทยเอ้ยโอ้โอ้ กินอะไรอะไรก็แซ่บแซ่บ มันแซ่บเนาะ ฝีมือตัวเองแซ่บเองเนี่ย อืม กินบ่สวยกินบ่งามบ่ขออภัยเด้อ ข้าวเหนียวติดมือ <laughs> นี่ปลาร้าปลากระดีจ้ำค่ะจ้ำ มันแซ่บอีหลีเด้อ อืม ปลาร้าเป็นตัวใส่อะไรอะไร ใส่อะไรก็อร่อย อืม ใส่อะไรก็แซ่บ เหมือนสิผ้า ขอประจับมือนี้ขอสิผ้าฉีกปลาแดก ฉีกปลาแดก ฉีกปลาร้า อันนี้คือปลาร้าปลากระดีโอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ปลามันเป็นตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอ้ย ก็สีกบ่ได้ <laughs> ใครไม่เคยกินก็อย่ากินนะคะ แต่สาวผู้ไทยนี่กินมาตั้งแต่จำความได้ <laughs> บางคนก็กินไม่ได้อย่าอย่ากินนะคะ แต่สาวผู้ไทยไม่เป็นไรอืม อืมแซ่บ ปลาปากกะดีโอ้ฉีก อืม อันนี้คือปลาร้า หรือภาษา ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไร บอกสาวผู้ไทยหน่อย บ้านสาวผู้ไทยเรียกปลาร้า ปลาร้าปลากระดี แต่ภาษา อังกฤษเขาก็จะเรียกว่า anchovy anchovy หรือเปล่า สาวผู้ไทยออกสำเนียงผิดก็ขออภัยนะคะอันนี้สาวผู้ไทยชอบ เบานัวหัวมวนเด้อจ้าปลาร้าค่ะ บ้านสาวผู้ไทยห้องปะเดะ ภาษาผู้ไทย จะชอบพูดปะเดะ โทษโทษค่ะ <laughs> ปะเดะภาษาผู้ไทยเว้าสั้นๆห้วนๆ ปะเดะ วันนี้ กินไปด้วยเสนอภาษาผู้ไทยวันละคำไปด้วยนะคะ สาวผู้ไทยจะพากินปะเดะ นี่โอ้ เบิ่งเอาวันนี้ปะเดะ ปัง นกโป๊ะแถมก้อยสุดยอด แซ่บปะเดะแซ่บ อืม ปลาแดกไทยดังไกลทั่วโลกเบย อืม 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 อืมมันก็แซ่บมันก็นัวเถอะเนาะ สมมาแซ่บเถอะเนาะ อือหือ อืม มา ปุ๊บ เดี๋ยว โอ้ มันติดช้อนนะคะ เป็นสไตล์สาวผู้ไทยถ้าติดช้อนสาวผู้ไทยก็จะตักออกแบบนี้เอาข้าวเหนียวค่ะมันติดช้อนก็เอาข้าวเหนียวออกแบบนี้ขอโทษขออภัยนะคะถ้าไม่สวยไม่งาม มาที่นี่ <coughs> ถ้ามันติดครก <coughs> จับครกให้แน่นๆจับปลาครกให้แน่นๆเนี่ยมันติดเนี่ยสาวผู้ไทยก็จะเอาข้าวเหนียวแบบนี้แบบนี้เลย โอ้ยข้าวเหนียวต้วย นี่ข้าวเหนียวล้างครก <laughs> ข้าวเหนียวโต๊ะปะข้าวเหนียวล้างครก อืม จับตูดครกให้แน่นๆแบบนี้นะคะเนี่ย สาวผู้ไทยก็จะเอาข้าวเหนียวหนึ่งปั้นค่ะ ต้วยแบบนี้นะคะล้างครกค่ะ บ้านสาวผู้ไทยห้องข้าวเหนียวล้างครก อืม เกลี้ยงไม่เหลือ <laughs> ยกโป๊ะแถมก้อย <laughs> แซ่บหลาย นี่จ้า นี่ของจริงนี่ของแท้ สาวผู้ไทยมันของแท้จ้ะ อืม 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 ปั้นข้าวเหนียวมันต้องปั้นแบบนี้ มันจะติดมืออะไรนักหนา ปั้นข้าวเหนียวก็ติดมืออ่อนตอน เอาไป ปั้นข้าวเหนียวแบบนี้ อืม อืมมันจ้ะ มันสุปเผ็ดอืม ก็ตัวอย่างสี่เลย เนี่ยผัก เห็ดกับมะเขือมันเข้ากันดิ อืม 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 หลายใช่ไหมเนี่ยอืม อันนี้อย่างจอนประเดกอีกแล้ว เอาไว้กิน นอกนอกคลิป <laughs> โอ้ เอ้ย มันไหนจ้ะมันเอาอืม อืม ซุปเห็ด แซ่บ ขอบคุณทุกกำลังใจกินบ่สวยกินบ่ง่ายบ่ขออภัยด้วยค่ะรักนะคะทุกคนจุ๊บจุ๊บเฮดู ซุปเห็ด